สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามตอนยามสายๆค่ำๆแลงๆพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ยากหลายยากหยังตีค่ะ <laughs> ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องดีใจนำมีผู้ใดผู้ตามมาดามโอ้ยคือเสียงดังแท้มาดามติบ่ดังจังใดพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อเล่าเมื่อวานส่วนอยู่เด้อเมื่อวาน มาดามส่วน FC อยู่ว่าไผสิไปกับมาดามมาไปเด้อว่าสิว่าบ่ส่วนเด้อว่าซั่น ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้นับแล้วเงินกีบมื้อคืนนี่ สองทุ่มครึ่งเข้าเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะ เป็นจังใด มีใครได้ใครตามมาดามบ่ได้ตามกับดาราคนสวยบ่พ่อแม่พี่น้องดีใจกับคนที่ได้เนาะที่แน่ๆก็มีผู้ใดตามอยู่กราบขอบบุญขอบคุณ FC เด้อคนดีมีน้ำใจเนาะมาดามว่าซั่น ก็สิเศร้าไข่แล้วเนาะเพิ่นว่าเลขเข้าแล้วว่าซั่นหายปันปิดทิ้งพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดีใจแห้งว่าเลขเข้า3งวดติดๆที่มาดามเว้าเมื่อวานเนี่ยเนาะหลุดไป3งวดแล้วผู้ใดสิไปมาไปเด้อ บ่กล้าหลุดเพราะ4งวดพ่อแม่พี่น้องมาแล้วมาแล้ว มื้อนี้ตามบ่พ่อแม่พี่น้องมีไผสิตามของดารามาดามบ่มีคอมเมนต์มาอยู่เนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจที่ โอนน้ำซ่าค่ากาแฟมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อบ่เอ่ยชื่อบ่เอ่ยนามคงสิรู้กันเนาะค่ะเนาะ มีอยู่2ท่านค่ะที่เพิ่นโอนมาให้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆดีใจกับคนที่ได้แต่ถ้าใครยังไม่ได้ เอาใหม่ แล้วเป็นจังใดผู้ใดเลขติด เลขเด่นประจำวันเข้าเต็มๆเด้อนี่ หลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยคือหลักหน่วยสวยในซอยสวยทั้งนอกซอยเป็นจังใด คิดฮอดบ่นอนหลับบ่มื้อแลงบ่ทันลงให้เด้อเนี่ยมาโซ่ซื่อๆนี่แหละเพิ่นว่าของดีมีไว้โซ่สิมื้ออื่นได้จังสิลงให้ มื้ออื่นจังสิลงให้มื้อนี้เอาไปนอนคิดนอนดิ้นนอนควางกันเด้อมื้อนี้สิลงให้ เลขเด่นประจำวัน3ตัวต้องมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวคือที่มาดามเคยลงเป็นประจำพ่อแม่พี่น้องค่ะอันนี้อุบไว้ก่อน อันหลักสิบและหลักหน่วยเนี่ยอุบไว้ก่อนให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปฝันก่อน สิเอาเลขเด่นหลักหน่วยให้ก่อนนี่จะเป็นประมาณนี้ เอาไปไว้ฝันก่อนเอาไปไว้ใส่กับเลขตัวเองในใจ ว่า มื้ออื่นมาดามสิเอาตัวใดให้หลักสิบพุ่นแล้วโอ้จิมันจะเว้าคักเนาะมาดามที่ย่ำเข่าให้เว้าเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ย่ำว่าเข่าเงียบจิ๊บปะติเสียงหัวก็บ่มีติธรรมดาพ่อแม่พี่น้องค่ะธรรมดาเอาเว้าหลายอยู่จักหน่อยไปเบิ่งเลยบาทนี้ยาวๆนำกัน ว่าสิมีของไผเนี่ย มาดามกะสิลงให้คลิปนี้ คลิปนี้ก็จะมีเลขมีที่มาแล้วก็ดารามาดาม แล้วก็ของชอเชษชัย ที่เข้าไปพ่อแม่พี่น้องที่เข้าไปน้ำกัน แล้วก็เลขเด่นประจำวัน 3 เซียน 2 บ่าวและ 1 สาวที่สวยที่สุดในซอยดารามาดาม เป็นหัวหน้าทีม <laughs> ขอเป็นหัวหน้าทีมอีกนะเด้องวดนี้เด้อไปเด้อคุณมาดามเด้อเฮ็ดขายหน้าขายตาเด้อคุณมาดามเด้ออ่ะพ่อแม่พี่น้องยับมาบัดนี้ เตรียมตัวแคปหน้าจอผู้ใดสิไปกับมาดาม ไผสิไปไผสิตามของดารามาดามสำหรับคนที่รอคอยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ยังรอคอยกันอยู่เนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญ FC ใหม่ FC เก่าขอบบุญขอบคุณคือเก่า คนผู้เก่าเว้าได้คือเก่าความขอบคุณบ่มีว่าสิสิ้นสุดพ่อแม่พี่น้องคะ มาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนาเอ้ยเสียงดังให้ไปเด้อมาดามเด้ออย่าขายหน้าขายตาเด้อ2งวดติดเด้อ3งวดติดผ่านมาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง3ตัวเด้องวดนี้3ตัวแตกเป็นไปได้เด้อค่ะจำได้บ่ที่มาดามเขางวดนึงแล้วมาเขา3ตัวตรงๆแล้วก็มาเข้าบนเข้าล่างอันนั้นคือผ่านมาแล้วพูดได้แต่ตัวนี้พรุ่งนี้ถึงจะรู้กัน มื้ออื่นจังสิรู้ค่ะ สองทุ่มครึ่ง จังสิรู้ว่าไปหรือบ่ ต้องไปเด้อคุณมาดามไปสปป.ลาวส่วนแล้วพ่อแม่พี่น้องมาไป มาดามให้วิ่งรูด1กับ3 2ตัว4หาง17 10 37 30เบิ้ลก็จะเป็น11 33 3ตัว3หาง137 130 113 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่37 30 2ตัวเน้นและ3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว137อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของเลขมีที่มาพ่อแม่พี่น้องค่ะเลขมีที่มาเข้าไปเต็มๆแบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับดีใจนำ FC เพิ่นโอนมาให้นำเพิ่นว่าอันใดของมาดามกับของเลขมีที่มาว่าซั่นขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็ FC คนหนึ่งที่เพิ่นโอนมาให้แต่เช้าโอ้ยกราบขอบบุญขอบคุณอันนั้นเพิ่นก็ว่าได้นำมาดามว่าซั่นให้ค่ะ สมุดปากกาน้ำชากาแฟ กับเพิ่นสิฝากไปเปิดดวงนำเนาะค่ะเนาะอ่ะว่าจังใดบาทนี่ต่อพี่น้อง เลขนี้ที่มาให้มาเตรียมตัวพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่ต้องเบิ่งดอกประวัติเอาของจริงไปวัดใจกันเลยเนาะค่ะเนาะเอาไปไว้ฝันหนึ่งคืนพรุ่งนี้ลาวพัฒนาถึงจะออก เลขนี้ที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งในงวดวันศุกร์วันที่20นะคะอย่าลืมติดเบิ้ลนะพ่อแม่พี่น้องค่ะติดเบิ้ลนะคะวันศุกร์เนาะกันไว้กันไว้ มี1กับ3ตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง17 19 37 39เบิ้ลก็จะเป็น11 33 3ตัว3หาง137อ้าวคือตัวเดียวก็มาดามละ137พ่อแม่พี่น้องจัดไปทำไมแม่นอีหลีเด่นนั่นให้เบิ่งกันเด้อนั่น เน้นให้พร้อมเด่นนี่137 139 113 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่37 39 3ตัวเน้น2หาง137 139แคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขนี้ที่มากับขอบคุญขอบคุณเลขนี้ที่มาเอาไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแคปแล้วล่ะนอกปานนี่เพราะว่ามาดามเว้าโดนอยู่ กราบขอบคุณขอบคุณเลขนี้ที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเอาไปต่อเป็นของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ มื้อนี้อย่าเสียใจเด้อโซ่หน้าโซ่ตาแต่ดารามาดามเด้อ มาดามคนสวยเป็นหัวหน้าทีมหมู่เนี่ย มื้อนี้ได้ออกหน้าออกตาพ่อแม่พี่น้อง อ่ะผู้ใดสิตามของชอเชษชัยเพราะว่าของชอเชษชัยเข้าไปที่22เข้าตัวเบิ้ลเนาะค่ะเนาะอุ้ยพัดลมพ่อแม่พี่น้องฮ้อนแห้งฮ้อนหลาย ของชอเชษชัยให้มา ลาวพัฒนาในงวดวันที่20วันศุกร์ที่จะถึงนะคะ3กับ5 2ตัว4หาง63 73 65 75เบิ้ลก็จะเป็น55 33เอามาบ่สู่แท้ฮะนี่กระดาษจังไดจังแลนหนีตะกล้องแท้เพิ่นนำบ่ทันได้แนวนี่ ป่วยพัดลมจักหน่อยก่อนพ่อแม่พี่น้องไปแห้งโพดอะ33 55ตัวเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ3ตัว3หาง3 6 5 3 7 5 3 3 5 2ตัวเน้นไป2หางเน้นที่5รูดที่5เน้นไปที่6 5 7 5 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว3 7 5แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นเลขเด่นประจำวันพ่อแม่พี่น้องคะลงตัวพอดีเป๊ะเนาะ เอามาดามบ่ให้เบิ่งว่าของไผเขาแน่ดอกเดี๋ยวมาดามก็สิสรุปให้ในคลิปต่อไปเนาะของเพื่อนๆนะคะของเพื่อนๆที่เข้าไปเด้อค่ะเด้อรอติดตามชมลงให้รัวๆยาวๆไปน้ำกัน เลขเด่นประจำวันผู้ใดสิตามเก็บไว้ฝันเก็บเอาไปไว้ใส่เลขเจ้าของพ่อแม่พี่น้อง เลขเด่นประจำวันลาวพัฒนาเน้นหลักหน่วย3ตัวนี้ต้องมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัว ก็จะมี1มี2มี3งามบ่พ่อแม่พี่น้องเป็นตามาบ่ มี1มี2มี3เพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้าไปที่8เน้นหลักหน่วยล่างแต่กันบน เข้าหลักหน่วยล่าง8มาที่ล่าง ล่างออก48เข้าเต็มๆที่แล้วมาดามบอกว่า ถ้าเข้าหลักหน่วยล่างปุ๊บสิเด้งไปเป็นหลักร้อยทันที3ตัวนี้ เป็นทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย มา8มาหลักร้อย แล้วก็มาหลักหน่วยล่างพ่อแม่พี่น้อง แล้ว3ตัวนี้สิมาให้เห็นอีกบ่ มี1มี2มี3เป็นได้ทั้งหลักร้อยแล้วหลักหน่วย แคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆผู้ใดๆก็ดีใจนำคันว่าท่านใดก็ขอให้โชคขอให้มันเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ